ประเพณี ปลุกเสกเครื่องรางของขลังไม่เห็นมี ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ยิ่ง ไม่อนุญาตด้วย พวกอวดอุตริมนุษยธรรมก็ยังทำตามกันเต็มโลกเต็มสงสารก็ไม่เห็นว่ากัน นั่นเรื่องของเรื่องมัน เบิกพระนี่พระพุทธเจ้าอย่างนั้น ดูที่มันจะไปตกนรกขุมไหนล่ะ มันไม่ดูเลยว่าหลักคำสอนเป็นยังไงนั่น ก็มาหาว่าหาด่าเรานี่หาเรื่องเรานี่นะ เราก็วกมาวกมาว่าเราอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหรือไม่ เมื่อเขาหาเรื่องเราปั๊บเราก็วกมาปั๊บเราปกติไหมอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหรือไม่ นั่น อยู่ในคำสอนของผู้เป็นบิดาหรือไม่ เมื่อเราไม่ได้ผิดเพี้ยนอยู่ในหลักคำสอนของบิดาเราเราก็ยิ้มย่องผ่องใสมีความสุขนะลูกนะ ถือว่าเป็นพวกเปรตพวกผีพวกมารมันเราก็จบตรงนั้น ไม่มีคำว่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายนะลูกนะ เออถ้าเราเปลี่ยนไปวินัยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราก็พูดไม่ได้ เบิกพระเนตรข้างละร้อยล้านข้างละพันล้านก็ไม่เห็นว่าอะไรกัน พระเจ้าบัญญัติเลย ตาของพระเจ้าสว่างสวายครอบสามเดโลก งี่เง่าหรือยังไงจึงไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าเบิกพระเนตรพระพุทธรูปดูที่ อู้ไปพิจารณาลูกนะ มันเป็นบ้าเป็นบอกันอะไรกันนักหนา นั่นน่ะมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพกว่าพระพุทธเจ้าเหรอใช่หรือไม่ว่าเป็นการประมาทพระพุทธเจ้าจะไปตกนรกที่ลึกที่สุดในมหาเวจีนรก นั่นเลยเรียกว่าปลาไปปลาปาดปลามาดปลามาด ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอย่างนั้น สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ เราก็ประพฤติปฏิบัติตาม สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามเราก็ไม่ปฏิบัติตาม เวลาที่ไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปไม่เห็นว่า มีตัวบทกฎหมายเขาไปกั้นเขาไปขวาง มีแต่สาธุด้วยกันว่าได้บุญมากได้อานิสงส์มากนะ เห็นไหมล่ะ เวลาที่หล่อพระพุทธรูป แล้วปลูกเสกก็มีแต่สาธุว่า หลวงพ่อนั้นมานะหลวงพ่อนี้มาพุทธละพระพุทธรูปคงจะศักดิ์สิทธิ์นะไปแล้ว ไม่เห็นว่าใครไปปกป้องผู้เป็นบิดาเลยที่เลิศที่ประเสริฐ เห็นแต่สาธุด้วยกันกลับว่าตัวเองไม่ผิด ดูเอานะลูกนะ โง่และพากันอวดฉลาด นี่มาด่าก็มาด่าเรานี่ ถ้าจะทำก็ทำไปอย่ามาด่าพระรูปนี้เนี่ย ด่าแล้วมันได้ดีอะไรขึ้นมาเลยลูกเนี่ย ยกพระวินัยข้อไหนหลวงปู่ผิด ด้วยความเคารพไม่เคยประมาทจาบจ้วง หลักธรรมหลักวินัยแม้แต่เล็กน้อย มุมานะบากบั่นมุ่งมั่น เคารพผู้เป็นบิดาหรือไม่ ปกป้องผู้เป็นบิดาไหมกล้าไหม กล้าปกป้องผู้เป็นบิดาคือกล้าปกป้องหลักพระวินัยหรือไม่ ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ เมื่อเราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพาน หลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคต เราจะปกป้องผู้เป็นบิดาได้หรือไม่ ถูกด่าถูกหาเรื่อง เรากล้าไหมที่จะปกป้องหลักธรรมหลักวินัย